สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะทางร้านวรันทรมีเครื่องรางของขลังดีๆมาแนะนำให้ทุกท่านได้บูชากันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทางร้านจะมาพูดเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ก่อนรับชมกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชจากพม่า เมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองค่ะ พระองค์นะคะไม่เพียงแต่จะได้รับการเทิดทูนอย่างสูงจากชนชาวไทย ในฐานะพระมหากษัตริย์นักรบเท่านั้นนะคะ พระองค์ยังเป็นที่พึ่งทางใจของคนทั่วไปตลอดมาด้วยค่ะ โดยความเชื่อว่าบารมีแห่งพระองค์ท่านจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าขายนะคะ การเรียน การงาน หนี้สินจากการค้าขาย ซึ่งคนที่ไปบนบานหรือบูชาท่านนะคะ เชื่อว่าท่านจะสามารถช่วยเหลือในเรื่องของหนี้สินได้ค่ะ โดยทางร้านวรันทรนะคะ ได้เปิดบูชาทั้งแบบห้อยคอและแบบตั้งโต๊ะเลยนะคะ เหรียญพระเจ้าตากสิน พระยาพิชัยดาบหัก รุ่น หนึ่งร้อย ปี จังหวัดอุตรดิตถ์ รวมพลังสามัคคีค่ะ พระเจ้าตากสินแบบบูชาห้อยคอ ปลุกเสกโดยพระครูสถิตธรรมยาน เจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหาร ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ พระเจ้าตากสินแร่น้ำพีขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว และพระเจ้าตากสินแร่น้ำพีขนาด ห้า นิ้วค่ะ ทางร้านนะคะมีให้เลือกบูชา สีแร่ สีทอง และแบบแต่งองค์ค่ะ พระเจ้าตากสินทรงม้า และน้ำพี ทางร้านนะคะมีให้เลือกบูชา สีแร่ สีดำ สีเงิน สีทอง และแบบแต่งองค์ทรงเครื่องครบชุดค่ะ พระเจ้าตากสินหน้าตัก หนึ่งจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว และพระเจ้าตากสินทรงม้าและน้ำพีสร้างจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์เก้าอย่างด้วยกันนะคะ คือหินเพชรเงินทองนาคค่ะ ให้โชคลาภร่ำรวยเงินทองค่ะ ไม้พญางิ้วดำ เด่นทางด้านมหาอุดคงกระพัน แคล้วคลาด ป้องกันคุณไสยมนต์ดำค่ะ ไม้กลายเป็นหิน มีตบะเดชะทางด้านอำนาจ และแคล้วคลาด เพชรนาทั่ง ให้โชคลาภ และเด่นทางด้านค้าขาย ป้องกันภัยต่างๆค่ะ แก้วโป่งขาม สามารถป้องกันภัยคุณไสยมนต์ดำ และดูดทรัพย์ ดูดโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง ความร่ำรวย ไหลดำไหลเขียว ความเชื่อนะคะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ความเจริญมั่นคงก้าวหน้า สามารถดูดพิษแมลงได้ รังปลวกกลายเป็นหิน ให้คุณทางด้านสะสมทรัพย์สินเงินทอง ให้พอกพูนขึ้นค่ะ และน้ำพีช่วยล้างอาถรรพ์ป้องกันภูตผีปีศาจจากมนต์ดำต่างๆนะคะ คำบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ให้ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วว่าอาราธนาดวงพระวิญญาณ โอม สิโน ราชาเทวะ ชะยะตุภะวัง สัพพะสัตตู วินาศสันติ และหากท่านใดนะคะ สนใจบูชาพระเจ้าตากสินมหาราชรุ่นต่างๆของทางร้านวรันทรนะคะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างใต้คลิปทางเรานะคะ ได้ใส่ไว้ให้ท่านแล้วที่ใต้คลิปนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทาง ไอ ดี ไลน์ และช่องทางที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือสนใจเยี่ยมชมบูชาวัตถุมงคลของขลังอื่นๆของทางร้านนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของทางร้านได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ